สวัสดีครับ มาเบิ่งอีหยังครับบัดนี้ นี่เห็นป่ะครับ อันนี้เป็น T50 นะครับ ตัวใหม่ ใบสีขาว ทำมาเพื่ออะไร ลดการดูดซับแสงนะครับ ลดความร้อนในใบพัดนะครับผมเนาะนะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันเป็นสีดำนะครับสำหรับ T50 จะเป็นใบสีขาวนะครับ เบิ่งในคุณ อันนี้ T25 นะครับ ตัวใหม่ทั้งคู่นะครับผม อันนี้บรรจุน้ำได้ 40 ลิตร อันนี้ได้ 20 ลิตร แต่ถังวานตัวนี้ได้ 25 กิโลกรัมนะครับผม ตัวนี้ได้ 50 กิโลกรัมหรือว่า 1 กระสอบนะครับ นี่ครับ DJI Glass จากคูโบต้านะครับ จัดจำหน่ายโดยคูโบต้านะครับผม กล้องกิบบอนเป็นแบบใหม่นะครับ เนี่ย มันเป็นแบบใหม่ถอดทำความสะอาดเช็ดเลนได้นะครับผม แล้วก็มีตัวตรวจจับสิ่งกีดขวางเพิ่มมาอีก 2 เป็น 4 นะครับ ข้างบน 2 ข้างล่าง 2 นะครับ ไฟทำงานยังเป็นสีดวงเหมือนเดิมนะครับผม รูปลักษณ์ก็เปลี่ยนไปนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะนะครับ ปกติเราต้องใช้โดรนเล็กหรือว่า ตัวโปรแกรม DJI Terra นะครับ ถ่ายภาพเก็บภาพก่อนทำภาพ3มิตินะครับ แต่รุ่นใหม่จะ ถ่ายภาพเก็บภาพในตัวลำได้เลยนะครับ แล้วก็ประมวลผลในรีโมทได้เลยนะครับทำเป็นแผนที่ได้เลยในรีโมทนะครับผม ตัวนี้จะเพิ่มฟังก์ชันตัวนี้มานะครับ ถือว่าดีนะครับผม ระบบดีกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ระบบกันชนนะครับ ระบบเรดาร์นะครับ เพิ่มมาอีกนะครับ เห็นนี่ละไอเรดาร์ด้านหลังไหมนะครับผม สุดยอดครับ สนใจทักบอกในคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวเอาเบอร์เซลล์ฝ่ายขายให้นะครับผม มันดาวได้ผ่อนได้นะครับ มาแล้วครับ สมมติว่าพ่นสวนทุเรียนสวนมะพร้าวสวนปาล์มสวนยางพารานะครับผม การทำงานของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาจะบินไป ต้นต่อต้นเลยนะครับ แล้วก็พ่นลงเห็นไหมครับคุณอ่ะปู้ย เบิงเบิงโอ้
ไล่แรกครับผู้แสบสลับพี่น้องบ้านทุ่งเลอ
โอ้
นายผู้ไทยก้อนน้ำกันงามๆพี่น้องครับ
สุดยอดครับเบิงเบิงเบิง เบื้ย คักขนาด เบิ้งเอาเลยครับพ่นอ้อยพ่นมันพ่นยางพาราเฮามันจีซ้ำใดนะครับผม พ่นอ่ะ คักอีดี สุดๆเลยนะครับ เบิ้งละออง โอ้ พ่นอ่ะเบิ้งเอาเลยครับ ตอนนี้นาสร้างวัดเหนียวหมดแล้ว <laughs> สนใจทักบอกในคอมเมนต์นะครับเด้อเดี๋ยวเบอร์เซลไฟขายให้นะครับ พ่นมันพ่นอ้อยพ่นยางพาราได้ทุกแบบครับสวนผลไม้นะครับ ละอองนี่รับประกันเลยถึงแน่นอนยังได้กับฮอดนะครับ ระยะการฉีดพ่น8 เมตร 9 เมตรนะครับไม่ต้องห่วงนี่กลับมาอีกแล้วมาเบิ่งเอาเบิ่งอีกเบิ่งอีกเบิ่งอีก ปวดอ่ะ เอ้ย โอ้เสียสละดิเสียสละหัวเปียก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปวดอ่ะ